หากเอาแต่นั่น
ข่อยเติมของมาเองเจ้านี่ก็แต่ว่ามัน
เด้อ
เอามาตัวที่เฮาขี่มอไซค์มาได้แหละตัวใดนักเฮาก็
ของร้านเพิ่นก็จนโล่งพี่น้องเนาะค่ะผัวเราบ่อยู่
เอาสีฟ้าเอาไปเลยเด้อ สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า
เราบ่อยู่ปานใด
ผัวเราบ่อยู่เลยของร้านเราก็จนโล่ง
อย่าเพิ่งเด้ออย่าเพิ่งเด้อเขาเลือกเอาเองได้เปลี่ยนเลยเด้อ
อยู่แล้วก็บ่มีเงินเติม
ได้แต่อันเดียว
ขายบ่ดี
หอมกุ้มๆผู้บ่าวเพิ่นเนาะ
จุกเอ้ยว้าวนี่กายมาในหอหอมกุ้ม
เอ้ ยตู้พี่น้องเอ้ย
มาเติมฟ้า
คือบ่ได้ซีดแล้วว่ะ
มาลูกกายโดนเป็นข้าวอู้
บ่ได้ซีดหักเบิดสองกล้องแล้วว่ะเบิดสองขวดแล้วว่ะ
มาลูกกายเป็นข้าวอู้ว่ะ
ฮ้อนบ่ลูก ฮ้อนบ่หัวเปียกแท้นี่ ไปสบายดีป้าลุงแม่ลูกอ่ะ จักสิอยากเล่นหยังโอ้ยเนาะ เอา เอาหยังเอาหยังนี่เดี๋ยวนี่ติดอยู่ตัวนี้อ่ะนี่กระปุกเงินป้าเชอบ่ อ่ะจกเอาเลยจกเอาเลยใบน้อยใบใหญ่จกเอา อยากได้ใบน้อยใบใหญ่จกเอาเลย โอ้ยไผเว้าโอ้ยไผบอกดอก มีแต่เฮาสองคนอยู่นี่ <laughs> เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีเด้อเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงกันเบิดสุขุสุคนสบายดีลูกหลานสบายดีอุ้ยหน้าบูดแท้เด้ สบายดีเด้อป้าลุงเด้อโอ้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 สิหายแล้วป้าลุงเอ้ย เอากระปุกเงินป้าเชอได้มั้งเนี่ย ได้ป้าลุงป้าลุงโชว์ป้าลุงกัน อยากได้กระปุกเงินป้าเชอขายของก็บ่ได้ยังอยากได้ของเราอยู่ ฮะ มาเฝ้าห้านให้ก็อยากได้เงินลาบ่ลูก มาเฝ้าห้านให้ป้าเชอบ่มื้อนี้ฮะ
แม่
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะมาเฝ้าห้านให้ทางป้าเชอคือเก่าเพราะว่าเพิ่นไป โม้บุญพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเบิดเลยอ้าวโซเฟียก็มา ซื้อหยังนาง
ใช้นมอันโอนตีนบ่มีบ่
โอวัลตินมีอยู่มีเป็นซบเป็นห่อเป็นแบบใด
เดี๋ยวเข้า นมโอนตีนเป็นกล่องนะ
อ๋อน้ำตู้มีบ่ น้ำตู้เย็นทางหลังเจ้าได้
นี่
เออมีบ่โอวัลติน
เด้
ยังลูกโอ้ไปไปไปขายของให้เพิ่นกันไปไปไปขายของให้เพิ่นกันไป ป้าลุงไงเนาะมา ขายของให้เพิ่น มาซื้อนม ซื้อนมมาซื้อแพมเพิร์ส ใส่ลูกนี่มาเฝ้าร้านให้ป้าเชอรีน เฝ้าร้านให้เอื้อยบ่ลูกบ่ขายได้เท่าไรแล้วมื้อนี้ บอกป้าลุงแหน่ ฮะ ได้ยินเสียงมาแล้
มาแล้
ว
ว
มาแล้วพี่น้องเอ้ย
ไหนเนาะ
มาไวๆสิดอกข่อยใส่ถุงน้ำบ่ทันแล้วนี่เสียว
ไอ้ลูกค้าหลายแล้ว
เอาน้ำบ่ทันแล้วว่ะสิ
อยู่ทางไหนนะ คือเอิ้นเอ้านี่มหาโจรคนงานหลายหลาย
ว่าไปเนาะลูกหาที่ได้ขายเสียวนั่งอยู่แต่เฮิงเนาะ
บ่ดอก โอ้ยคนงานหลายบหลายก็ได้
นั่งอยู่แต่เฮิงหาก็ได้ขายเสียวลูก
บ่เห็น
เอ้ย ใช่
ยังไม่ได้นอนอยู่
จ้าเอสบายดีป้าลุงนี่นะคนงานสามสี่
เลย
กระบวนนี่นะโอ้ย
เออเอาก็ติ
ตำหุ่งน้ำเพิ่นหาสิแล้ว หากะทิย่อข้าวเนาะนะตำหุ่งบ่พอกัน
ออกมาสู่กินแท้ แซ่
ห้องหากันเสียแซ่พี่น้องเลยนะ
คือบ่เฮ็ดหลายแน่เอาลูกเพื่อ
อันมันสูตรนี่มันอยู่ไหนวะ
แม่ลูกอ่อนหน่อยกว่าเนาะ
อุ้ยบ่ได้แล้วโอ้ยนาเดนะตาม
เห็นอยู่บ่
จริง
กล้องหน้าดิ
เฮ้ยอยู่เนาะได้แต่ลาบได้น่ะเพิ่นเอามาให้
โอ้มีโรงมีลาบมาเผื่ออยู่
เอลาแม่เขาเลยสะ
เอาเพิ่นไม่ให้เพิ่นเอามาให้แม่ครัวโดดแม่ครัวอิ่ม
ใส่ข่อยก็ได้ยินเสียงพัตเตอร์กิน
เอ ลา
ยัง
แม่เขาเลยสะ
อยู่หันแหละเรายังตำหุ่งให้เพิ่นยกสุดท้ายแต่เพราะว่าเพิ่นเอามาหุ่งมาให้ตำให้
มันได้มาดิ
เจ้าภาพเพิ่นท่านได้กิน ก็เลยตำได้กับมาแหละเฮ้ย
ให้แขกกินก่อน
เจ้าขายของบ่ดูบ่ให้ดีบ่
โอ้
โอ้ยหูตีไปนี่บ่
นี่
ใจถึงทันอยู่บ่
บ่ทันจ้ะ
โอ้
วันนี้มา
ยเด้ กินข้าวมาให้แม่กินข้าวมากินข้าวได้น่ะเออเตอร์มากินได้ไหม
ฉันขอกินได้
พวกเพิ่นกินแล้วว่าใครว่าอบหมูนะ
อันซุเพิ่นกินเลยเด้เออเพิ่นกินเลย
ลาบกับบ่แซ่บปานนะแม่ครัวเพิ่นตำหุ่งกินอิ่มบ่ได้ดอกเพิ่นเอาลาบมาให้กินเลยอุ้ยไปกินบัดนี้ บ่ได้ดิ
เออ
แม่มืดคืออยู่
ได้ลาบมา
ตัดตัดตัด
อะไรวะ
ฝากตู้ได้สะ
ตู้ยังอยู่
ตู้ก็มาพี่น้องเอ้ยเนาะยังอยู่เฮือนบุญ
เอาบอกอยู่ตู้เจ้ายางเมื่อเด้อเฮาเมื่อป้าเลย <laughs> เออยางเมื่อเด้อเลย
เอาปลาดิชิมมันกัน
ป้าแหละ
อืม
บ่แซ่บปานใดค่ะว่ะมันบ่นัว
Happy birthday สวัสดี
เอาดึงน้อยอีกเนาะ
มันหลาย
ค่ะ
ฮ้อนเด้ฝนสิตกจังไหนแม่นุ่นกับเมื่อแล้วพากันตำหุ่งเขาแม่
คือสีลมๆมืดๆแบบนี้เนาะ ยันฝนตกเด้ เบิ่งเอาถ้วยมาใส่ก็ได้ใส่เด้อเจ้ากินนะบ่
ตกฟ้าจังจงขาวกินเรียบร้อยแล้วเอาถ้วยมาใส่
นี่นะคะใช้เรื่องที่มันคุยอ่ะ
เอื้อนเอื้อนิ้วกับไอเตอร์ไอตาเนี่ยมากินน้ำ
หนองมันลอยอยู่ตรงหัวของ
ให้น้องอินเตอร์เฝ้าห้านท้าปลาลงเลยเนาะ ปลาลัดบอว่างปลาลัดไปหมู่บุญแล้วก็จะหน่อยกับไปรับไปเชอร์นะ
ไม่ใช่
ไปรับไปเชอร์บ่ถูกวะ
ไป
ไปรับไปเชอร์ไปวันเกิดเอ้ยบิวได้นี่ไปซื้อเค้กให้น้องอีกได้นี่ เพราะว่าเมื่อเช้านี่อันยังเพิ่นเห็นเพิ่นจัดงานในโรงเรียนอยู่ แม่ก็บิวกะ ส่งมาบอกอยู่ค่ะ
น่ะได้มามันเกิดไอ้บิวเด้อว่ะ
ไปว่ามันเกิดไอ้บิวบ่ มันเกิดไอ้บิวบ่
ไปบ่
เอาอย่างไอ้ฟิวไอ้เตอร์ไอ้ขายของน้องฟิวดู
สิว่า เราเซินกับไปเราบ่เซินกับไปนะ
<laughs> เอาเลยฟิวเลย
ขายของแน
มาเลย่นะลำมัน
ไฮเตอร์ ไปหมุนอันใดเฮ้ยนี่บ่ ได้บ่เอากันเด้อ
หมุนขึ้นรถเลย
ไม่เห็นนะ
บ่แล้วให้มันก้มลงหน่อยนะ
นี่เหรอ
ได้ สองอย่างนะลูก
ใช่เท่าได้ อย่างแน่
แปดตัว 13,000เอฟิว
13
13,000 กี
สบายดีอีกเทื่อนึงเด้อเนาะ
บ จ้าจ้า
มากินข้าว
ตัดติงตัดตัดติงตัดกินข้าว
ข้าวกับลาบซี้นแม่น้องเชอเอามา
ผักกับบ่มีได้เพิ่นแม่ครัวก็บ่ได้กินผักส่วนหลายแม่ครัวบ่ได้ทานกับข้าวได้เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่น
แม่นบ่ เพิ่นย่านแสบคอบ่บ่พอกินบ่
บ่แม่นดอกแบบประมาณว่าหยังคันว่าเฮาอยู่แผนกใดแม่นเฮาสิได้กินแผนกนั้น คันเฮาแผนกลาบเฮาสิได้กินลาบคันเฮาแผนกส้มตำเฮาสิได้กิน
เออ แต่อยู่แผนกได้ซะ
ขอบใจเด้อฟิวแผนกส้มตำแต่ว่าเฮาได้กินแต่ว่าเฮาบ่ได้เอามาหั้นนะมันเบิด แต่แผนกลาบน่ะมันสิเบิดบัดนี้น่ะเพิ่นกักไว้ให้ซื่อนี่นะ แต่ว่าเพิ่นก็ย่อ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 โดยที่บ่ได้แบบว่าลืมให้แม่ครัวสิว่า
เพิ่นนั่นว่าคือสิจัดใหญ่โตอยู่เนาะ
โอ้ยกง
ใหญ่โตอยู่
กองแล้วก็สามคนว่าก็ใหญ่อยู่กับเบิดบ้านนั่นแหละไผก็เอิ้นน้องว่า
ยันว่าของกิน ใช่ปะ มามาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย
ปวดท้องเลย
เอาแล้วเอ้ยไอซิมเอ้ยนิว
เอ้ยซิมเอ้ยนิ้วเอ้ยไอเตอร์ลาบซีนมาไว้
กินแล้ว
อิ่มได้เพิ่นกินนั่นบ่
ยิ้มได้น่ะข้าวจนเบิด
ข้าวแล้ว
กินอกหมูบ่เบิดบ่
เออ เหลือสองตอนมั้ง
เอาคือบ่ไว้ให้น้องสองคนแน่คือบักหลายเด้อคนนี้ ไอเตอร์ติ ไอเตอร์บ่หยอกก็ไอเตอร์บ่
เออจ้ะ
เว้าเขา
เฮ้ยนุ่มมือเลย อีโกอีโก โอ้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 
เอ้ยนี่เอาไว้เทิงให้ป้าก็รู้ล่ะเอาไว้เทิงเทิงไอเตอร์ของน้ำใสเราไปมาทันได้มา
ปัตเตอร์เข้าห้องน้ำบ่กิน เออก็นึกว่าเสียงปัตเตอร์เสียงเจ้าบ่จ้ะ
นี่น่ะลูกเทิงเนี่ยเทิงเครื่องสำอางกูเด้อ
เอาเนี่ย
ก็ได้ยินเสียงแล้วจ้ะ
นั่นน่ะเทิงหัวเออข้างๆกันแหละตั้งไว้หันแหละตั้งไว้ข้างๆถัดมาพี่โดถัดมาพี่โอ้เทิงเทิงชุดเทิงชุดเออถัดมาถัดมาเออน่ะ ตั้งเอาตั้งเอาตั้งเอาคนจังเห็นตั้งเอาคนจังเห็น
ว่า
เออสีนั่นในสั่งก็ไปตั้ง สีนั่นก็ตั้งอย่าลองมาเทิงนะกะยะ
มาซื้อเพิดห่อน้อยอยู่คือบ่ให้
นิ้วนิ้วเอานั่นมาปาดทิ้ง
คือบ่เอาเพิดห่อใหญ่มาขายแน่ล่ะว่ะ
มันยากเลย
ไผ่
ที่
เวลาบางทำไม
ตู้กินมากินนะ
เอออู้ยทำนี่ก็ซ้ำใส่เลยเหรอ
ว่าเราเคยใส่เพิดห่อใหญ่นั่นล่ะว่ะ
เอาไม่ดูเอา
จักแล้วเดี๋ยวสิบอกเพิ่นให้เด้อว่ะ
แต่แรกมันเปิดหัวไง หัวหน่อยเอาก็ติ้งหัวหน่อยก็เอาจักชิ้น17 18ชิ้น20ชิ้น ตึ๊ดตึงตึ๊ดได้บักงูเนี่ยคือพอย่านว่าย่าน แม่น้ำจุกกินอยู่
20,000บ่
ว่าท่านหันก็มีประเด็นโอ้ยบางครั้งก็ปั้นกระแดงคุณป่ะ
อืม
ออกไปเรื่อยๆบ้านเฮาหรอปะตอนกับจากคนยังไม่บ้านน้อยจากบ้านน้อย
บ้านเฮาบ่ขาย มานะกินแล้ว
วันนี้เปิดดูด้วย
อิ่มแล้ว
เปิดลมดูเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเดี๋ยวมันมาตากแดดมันนะลูก
ฮ้อนบ่ ลมมือ อากาศลมลมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ลมแฮง
ลมมันเปิดลมลมมาโอเคนะ
ลมอู้อู้
ตักใส่กระตุกจะไว้ใส่
พัดขี้อันฝุ่นขี้ดินมาเข้าห้านน้อยแมงชื่อล่ะ
กระตุกแล้วตักเอาไว้ใส่ เต็มอยู่
แดงยิ่งครึ่งอยู่
อีฝุ่น เต็มขี้เต็มขนมเออเต็มขนมแล้วปัดนะส่วนเขาไอ้ที่ปัดนั่นก็เกลี้ยงคักแล้วก็เต็มอีก
ข้าวต้มขนมกะ เท่าอัน
ตึ๊ดติ้งตึ๊ด
ยามมันเบิดลมผลจากปัดบัดเดียว
เอ้ยทีมหากระโตกมาได้ก็ดูกระโตกมาผ่าอ่านเนี่ยทางในเห็นบ่ทางใน
ไม่รอ
เอานี่ไงชิมชิมน่ะอันพาซิ่งน่ะเออจะเอาถ้วยออกลูกแต่เด็ดเออเอาถ้วยออก เอาถ้วยเอามือเจ้าเนี่ยเอาตัวมือเจ้าแหละ แต่เอาถ้วยออกเออ ตึ๊ดตึงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึงตึ๊ด
ตู้ยังบ่มาดิ
ไปโรงเรียนตอนแรกเปล่า บ่ได้ถ้าจะมาแล้วนั่งกินแบกับหมูเราอยู่ ไอ้
อาซีมาถามอยู่กินญี่ปุ่นแล้วว่ะ
ไปนะ
อาซี
เอาสิ เอาเรามาทำยังเรากำลังลงไป
นั่นแหละแต่ว่าเพิ่นมาถามความเพิ่นไปนะเมื่อไหร่บ่
เป็นมาได้แสดง
ญี่ปุ่นแล้วไปโลดว่ะแล้วคนมาจะได้มาเรือนพูดหรอวะ
วันนี้ปาดเรื่องละ ปาดมันก็ดู ปาดเบิ้งเขายังจะตัวกูกินปะเออวันชุดจิ โอ้แดงอย่างนี้สะอันนี้จัดการ
นิว
เชฟเชฟเชฟจะเป็นบ่
พ่อแม่
แม่ขอยอย่างพี่กันเนาะลูกขอยให้เป็นหวัดอยู่
เออไม่ต้องกินจ้ะ
มากินโชว์
ว่าลูกเจ้ากินนมฝุ่นไม่ได้กินบ่
นิวถิ่นบ่เลยน่ะ
กินพุ่นน้ำกินนมแม่น้ำ
อะไร หมดเลยดิ
น่าจะเอาไปซื้อมาไว้
หมดแล้วค่ะ <laughs> นมข้น
นิว
โอ้ยเนาะ
อันท้ายของเขา
เพราะว่าเอาไปใส่เขา
นั่นแหละไปซื้อมาไว้เนาะ
ก็จะเอา
จี้ตอนนั้นเด้
เดี๋ยว ไปเลยเอาไหม
เข้าไว้
ช่วงบุญนะบ่
อย่าพูดแล้วเลือกให้กันเด้อ
เออเอาไปบ่ได้เพิ่น
ไปซื้อมาเติมเลยดิ
บ่
อ้าวอาจารย์กับเพิ่นบ่ค่อยว่า
ทำเอาแต่นั่นอันนั้นอันนั้นเลยเด้อ
คอยเติมของมาเองเจ้านี่ก็แต่ว่ามัน เอามาตัวที่เฮาขี่มอไซค์มาได้แน่ตัวใดนักเฮา
เอาสี
ของร้านเพิ่นก็จนโล่งพี่น้องเนาะ
ก็เอารถยาง
เอาสีฟ้าเอาไปเลยเด้อเอาสี
ค่ะผัวเราบ่อยู่
หัวเราบ่อยู่ปานใด
ฟ้าสีฟ้าสีฟ้าอย่าเพิ่งเด้ออย่าเพิ่งเด้อ
ผัวเราบ่อยู่เลยของร้านเราก็จนโล่ง
ต้องเลือกเอาเองได้เปลี่ยนได้เลย
อยู่แล้วก็บ่มีเงินเติม
ทำได้แต่เดียว
ขายบ่ดี
เอาสีชมพู
เอาสีทอง
ขายเยอะจังโล่งแล้วนะ
ฮะผัวเราเอาไปชื่อว่า ไปที่โปนรอบไรหิวไปหิวไป
อุ้ย
เอาไปบ่จ่ายเงินนะติ
เอาไปจ่ายเงินละ
เราก็มาจ่ายหลังเนาะ
หวานอยู่ไอ้เตอร์ไอ้ต้ามากินไหมไปชิมเอ้ยนิ้ว
ฟ้าเย่
แตงโมกินไปจุก
สีชมพู
ยาได้
ฟ้าเอ้ยสีฟ้าเอ้ยสีอันนี้ก็ได้แต่สีชมพู
เอาไปกินคุณจี้ช่วงใดอยากกินนั่นกะ
กินอยู่กินน้ำข้นน้ำกินนมอันนี้น้ำ
โดกันนะฮะไป
กับสีทอง
หากย่านว่าแบบว่าเพิ่นบ่กินนมอันนี้แหละจังเอาใส่นมเฮาก็จังบ่ยากสิวะ
เฮ้ย
อ้าวลูกอะฝึกเอาแล้วบ่
ตัวน้ำคุย น่ะเอากันกับเอาสีฟ้า
หวานค่ะ
เอาสีทองเลือกกันดิเอาสีฟ้า
หวานแห้งนะ ยารสจ้ะ
อุ้ย
ว่า
แม่ซุนเจอนี่นะคุณพ่อ
จุกอยากกินน้ำบ่
เอานี่
ไอเตอร์กินบ่งูเตอร์แม่เจ้าพอให้กินน้องเนาะเจ้าเป็นไอ
สีฟ้า
อืม
อุ้ย
อายแข่งกันอยู่ ตอนคืน
เอาเลย
เอาไหม ปาดนี่อ่ะป้าปาดมือเดียววัฒนะเนี่ย
แต่ยังสิไปอยู่บ่หรือว่า
นี่ปาด บ่แล้วบ่ได้ไปแล้ว
เออ
ตับไก่
นี่ถ่าไปรับน้องเชิญ
ที่
ที่ประเทศยังค่ะกับปาเต้ไป ตามหุ้งนะ
ถ้าตามหงให้เจ้างานเราเดือคนหกเดียวดอกเอาเบิดเดี๋ยวเราไม่ได้กินเหมือนเราหิวข้าว เพิ่นก็ได้หากุ้งมาให้ตำ เอาเจ้าห้องจะตำมันเบิดแล้ว
เจ้างานจักรบ่
เกือบแล้วเห็นบ่เป็นเช้าปาดหมูบ่เป็นอยู่
เจ้างาน บ่จัก
หลานสาว ได้ปีหน้ากับผัวนี่ ไปกินบ่มาเนาะไอ้คิมเนาะ
บ่ดอกนั่นนี่ ชื่อมัน ไปครีมบ่
อะไรยังแมทยังแมทอยู่เลยนี่
มาจ้ะ ไปเชื่อ
ปวดท้องได้เพราะว่ากินดีท็อก
ปวดท้องมา
กินดีท็อกอะ
โอ้ย
กินดีท็อกแล้วก็มากินให้เอ้ยนิ้วเอาท่าเอ้ยอันเตอร์เอ้ยซิ
อุ้ยกันเอา
เอาสัญญา
มเอาท่า
สบายสบาย
เลย ชิมมึงซื้อ
นี่
ไอ้ผมโดนผมร่วงแท้
ผมข่อยอร่นครับ
ตายเนาะย่าแล้วบ่นี่
อุ้ย อัน
ไว้ตู้แล้วฉัน
อันนี้
ไปแล้ว
ไว้ตู้นี่เด้อมันจะจับง่าย
อันนี้มันใหญ่
ดีตอนไรก็โดนล่นผมก็ได้
อุ้ยกันมักผมดีมัน
ลูกสิจำหน้าได้คือเพิ่นว่านี่บ่เนาะ
ลูกจำหน้าแม่ไม่ได้เลย ลูกจำหน้าแม่
อุ้ยตอนนี้ก็อยากให้แม่ก็มีลิปแบบนี้
นั่นได้จังว่าน่ะ ล่นดีเด้ อันสระผมกา
ตัวล็อกเขา
เหนื่อยๆออก
นี่ นี่
ตายแล้วเนาะ
ย่านว่าเป็นมะเร็ง
เอาดีกว่า
คิดว่าเป็นมะเร็ง ผมล่นพี่น้องเอ้ย
กูก็อยากสิปาดหนังสู
ต่อกัน
ลูกสิจำหน้าได้คือเพิ่นว่านี่บ่เนาะบ่ลูกจำหน้าแม่ได้แล้วบ่นี่เบิ่ง
สูสูสู ก็อยาก
มาหน้ามานะ ง่ายปะลูกเบิ่งได้เบิ่ง โอ้ย
โอ้
ใส่เอาหยังให้ลิ้นบัดนี้ฮะ เอาหยังให้ลิ้นบัดนี้
อุ้ย นี่ อุ้ยสุดนี่คนละ
อันนี้
นี่
ต้องหาแนวให้ลิ้นพี่น้องเอ้ยท่านบ่อยู่
สีเขียว
พ่อเพิ่นก็ยังบ่มาเนาะถ้าทางเพิ่นเดะ
เขียว
มาพร้อมทางบ่จันเพิ่นเดะพี่น้องเอ้ย
เอาสีดำ
พามามื้อใดก็มามื้อนั้น พ่อยังบ่มา ไปซีปูนยังบ่มา
อันนี้หนึ่งอัน
เอาหยัง
อันนี้ อันนี้
มื้อนี้หมู่อัน บ่ได้ไปโรงเรียนบ่นั่นนะ
เอา
หมู่ไปโรงเรียนนะ
อันนี้
โรงเรียนตอนแดงเด้อ
เอาบ่ได้ไป นี่ อันนี้อันนี้
ลืมบอกป้าเชื่อแล้วว่าจ่ายค่าไฟ
อุ้ย อันนี้กันมาตัวนี้งามกันมาเสือกันมา
แสนปลายพี่น้อง 187,000 จ่ายค่าไฟให้เพิ่น
เอออย่ากด เออนี่ค่ะเอาเลยค่ะ เอาเลย นี่ค่ะ สีดำดี
ไปเสียลูก
โอ้ตัวนี้ ตัวนี้
โอ้ย บดไปแดดมาเลย
นี่เอาตัวนี้เลย
มานั่งเฝ้าห้านให้ป้าเชยคือเก่ามื้อนี้เนาะ
อันนี้ นี่บ้าน อันนี้เอาบ้านนี้
เพิ่นไปโม้บุญพี่น้องเอ้ย
เอาอันนี้
เด้ป้าเต้ก็มาแหละ
สบายดีไหมสบายดีแม่สบายดีป่ะนี่
ได้ตำกุ้งนั่น
ผมก็บ่ได้ตำแล้วอ่ะ
มานั่งเศร้าเมื่อย
ของ
ไม่ได้ตำไม่ได้อาม่าแล้วกินหมักหมูเย็นๆน่ะหน่อยก็ได้
ฮ้อนฮ้อนว่าลมเหยอะคือฮ้อนปุ๊บ
เปิดพัดลมอยู่
มาเลย โรงเรียน อ่ะถ่ายคลิปก่อน
ถ่ายคลิปอยู่
สบายดีพี่น้องเอ้ย
บ่มีหยังเฮ็ดพี่น้องเอ้ยอยู่กับลูกสองคนกันถ่ายคลิปไป
อุ้ย
มีหยังสิเว้าสิว่าเมื่อวานนี่ก็บ่ได้ลงคลิปเบิดมื้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปไทยบ่ได้ไปทางใดโดด
ฮะ
บ่ได้ลงให้พี่ให้น้องเบิ่ง
ว่า
อยู่แต่เฮือนกับลูกสาวพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปทางใดเนาะจักสิถ่ายหยังหั่นนะ ถ่ายมาย่ำมาแย่มไปสิแล้ว พอ บ่ว่างเนาะนะ
ฮ้อนเด้
พอ
กินข้าวแล้วบ่
เฮ็ดไปเรื่อยๆ
เห็นบ่ปลาเชอเอาลาบมา
กินแล้วกินลาบซีนปลาเซอร์แหละปลาเซอร์
ให้ผ่า ผ่าขึ้นหน่อยแค่
มากินแต่ทั้งกลางนะ ปลาซีนน้อยหนึงกินหวานหวาน ลูกกับขี้มูกย่อยอยู่บ่ยังบ่เศร้าคัก ไอนะเศร้าแล้วไข้ในแล้วไอ
ต่างลาว
บ่ค่อยไอกลางคืนปานใด
อุ้ยเอาสตรอเบอรี่ บอกกันเอานี่มี
ลืมบอกว่าเชื่ออันจ่ายค่าไฟเรื่องกินนี่187,000 คอยเอาตั้งกระปุกนั่นแหละ
จ่ายเรื่อยใช่เหรอ
เอ้าจังได้เห็นเนาะ ใบมันกะมีอัน นั่นอยู่ มีหลักฐานอยู่
ไม่ตัวไอ้ดิ
เออตัวได้มีหลักฐานอยู่ได้ 187,000เขาเอาใบแสนสองใบให้แล้วแล้วทอนมาให้แล้ว
อีเละ
ใช่หรือเปล่า
อ้าวหมูแดงแท้เด้ เอาเสือได้นี่
หวานจะจ้อย
โอ้ยเด้อน้อยบ่ได้นอนบ่ สบายดีเด้อพี่น้องมากิน
นอนตื่นเลยเด้ตื่นพวกมัน
บ่ได้ยังมากินได้อมื้อนี้เด้อเพิ่นบอกข่อยเช้านี้ว่าเอาลาบเอาแกมากินเลยเว้ยบ่ได้กินดอก
ได้นะแมวเชอร์ได้แมวเชอร์มาให้กินกินนี่
บ่ได้กินดอกว่ะ
ตื่นตอนประตูไปนี่ กินแล้ว
ยังคือกลุ่มเนี่ย
ก้มลงแล้วข่อยยันว่ามันเบิดพุด ยันบ่เห็นวะ
บานนี่บ่ กินแล้วกินนี่นั่น
ลูกก็มาก็ตื้อ
ตู้ก็มาเลย
น้ำหลังกันมาเลยเดี๋ยว
เจ็บกล้องแล้วจ้ะ
ไอ้น้ำหลังมาไอ้
ไปเบิ่ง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 ตู้เฮาก็มา
มาไอ้
เอาลูกกับเจ้าอยู่
เพื่อสิเบิดความกวน
หอมกุ้มกุ้มผู้บ่าวเพิ่นเนาะ
กายมาในท้องหอมกุ้ม
เอ้ ยตู้พี่น้องเลย คือบ่ได้ซีดแล้วว่ะ
มาลูกกาย
บ่ได้ซีดหักเบิดสองกล้องแล้วว่ะเบิดสองขวดแล้วว่ะ
มันลูกกายเป็นเก้าว่ะ
เอาเลยสิดูเด่นอ่ะ
น้ำหอมกูอยากว่าขอบใจขอบใจ
นั่นน่ะ
เอ้ยมีแต่แนวฝากแนวตอนแล้วเนาะ
ของโปรด
โกรธแหละบ้านเนี่ยแบบเมื่อไหร่มูล
ไปใช่ดิ
ชื่อมาให้ให้เพิ่นสิ
เขาให้เพื่อนทึก
นะ
นานจัง
อันแมงเชอซื้อกระปุ่นมานำกับบ่ทันติเมื่อปะแล้ว
โอ้บ้านใหญ่ก็ บอกอยู่ใช่ไล่น้ำพังน่ะ ดึกแจกแปลกให้อยู่
ใช่ใช่ใช่
น้ำตลาดแรงเนี่ย
ไปพุ่นบ่ซะไปตลาดแดงพู
จะไปยังคุณ ไปยังคุณ
คือไปตลาดแดง
เออขึ้นไปไหน
เอ้าตัวอยู่ทางหันกำลังจ่ายเงินอยู่บีบแกแป๊ะให้เงิน ย้อนบ่ส่งสิเห็นดอกว่าบ่เห็นนั่นว่า
บ่เห็นดอกของแน่ไม่ได้คิดว่าตัวจะไปทางนั้นเนาะ
จ่ายเงินยัง
แต่เงินค่าปลา แม่นแหละเนาะ แม่นบ่
เห็นกับป่าบ่จักแล้วจักค่าหยังแล้วเห็นจับเงินอยู่ก็บีบแกแป๊ะให้เงิน
เงินค่ะเออ แม่นบอกว่าตัวจะ
มันไปช่วยได้นะว่า
จักทั่วบ่ทั่วแล้วเนาะ
ได้ไปส่งผู้สาวคนไหนเนาะ
ปีหน้าไปทางผู้
หวานอยู่เนาะเอากินกินนักท่องชื่อน่ะบ่มีหยัง
หลายอย่างสอง เป็นไหม หาเก้าอี้ใช้เก้าอี้แล้วนั่ง
นายแม่ดุ
กินนะ
ใช้เก้าอี้นะจ้อย
กินแล้วบ่กินข้าวแล้วบ่
เรียบร้อย
เรียบร้อยสิเมื่อแล้วบ่บัดนี้
เมื่อแล้วบัด
เอ้าคือสิเมื่อไวแท้
เอาจริงน้อยถ่ายจริงน้อย
นิดหน่อยท่าเฝ้าชวนอยู่ปะ
จริงน้อยลักเอา
ตายเนาะ
ไป ที่แบบจัก
รักพี่สังเดมีพี่สังให้รักนะ
ลักบ้านแบบจัก
ไปทางนั้นน่ะไปซื้อยัง
โย ฮะ
เอา
นึกว่ามาส่งเล็กน้อยนะไปทางนั้นเถอะ
ไป ชื่อของใช่
เมื่อไวแท้ละบาน
หน่อยเมื่อไร
ได้แม่บัญชี
ไล่ยังค่ะเอายัง
ก็เอาขนมเลยเท่านี้
โอ้เอาแล้วไป
ได้
เอา
ได้
บัญชี
ทุนไว้เนาะเอาทุนไว้สิได้บ่ให้
ลายแล้ว
ไปหลายแล้วนะน้ำมันนี่
เอายังวานนี่นะ
วานนี่จ่ายเลยวานนี่
นี่
เออวานนี่เพิ่นว่าประตูตัวแรกซื้อน้ำหวานยังซื้อน้ำตาลนะสิได้ก็ว่าว่าน้ำตาล
โอ้จ่ายเกินทำเด้อวาน
จานแดง
เอาเมื่อวานนี่บอกอีโทรถามกันน้ำตาลเท่าไรกันว่า14,000เออเห็นแล้วก็ขายประตูตัวแรกเสียอู้ยขายพ่อกันก็
แล้วก็ อีคลิปว่า 150,000ซื่อๆให้แสนกูให้150,000ซื่อว่ะ
โอ้ยอย่า
แต่ว่าเพิ่นกูเอามือก่อนเด้ออีคลิปว่าสิทอนว่ามันเหลือแล้วกูกินก่อนแล้วกูบ่ได้ใช้ว่ะเพราะหันอีกว่ะ
กันแล้ว
กูเอาซื่อๆกูบ่ได้ใช้ว่ะ
เห็นไหม
ก็ให้ก็ให้ว่ะ
ไปนั่งมาเป็นตู้เสียประกันภัยเสียกันนะเพื่อนห้ามเสียบอก
เออ
เออมาแล้ว
60,000เลยสองเพื่อน
เนี่ยว่า
เพื่อนเฮายังบ่ได้เสียนะ
ไม่เสียเขาทำสองเพื่อนน่ะก็ได้เสียสองเพื่อน
แล้วยังว่าเพื่อนเฮายังบ่ได้เสียหมายถึงว่ายังบ่ได้เข้านะ
ตัวยังไม่ได้เข่าเลยนะ
ยังไม่เข้าบ่เอาบ่ได้แย่งบ่ซะ
บ่ได้แยกแล้ว
ท่านแยกบ่
เอาว่าแม่นยังทันได้แยก
เตรียมกันพงกันภัยดิ
เอา
แยกอยู่เพื่อนใหญ่
เนี่ย
เอา
ท่านแยกก็แม่นบ่ทันเอาได้เนาะแยกแล้วเขาก็ถาม
การได้จังหวะท่านได้แยกกับท่านได้เอา
ว่าเสียให้แม่
แม่มอเตอร์น่ะเสียแต่ค่าหมอกุ้มมันเด้
เออ
เสียหายแล้ว
ก็เสียแม่ของเขาแล้วแยกแล้ว
เออเขาเสียแล้ว
ท่านได้เสียเขา
แล้วเรียบร้อยแล้ว
เอาแน่เอาหน้ามึง
จ่ายให้แล้วเรียบร้อยแล้ว
เอาว่าจะว่าแม่น
ขอบใจ
เพื่อไปเผาถ่าน
ขอบใจเอาก็พอแล้วขอบใจเด้อ
เพื่อไปเผาถ่านนะ
แล้วว่าสิ
บ่ได้ไล่ได้ไปใช้ได้ไล่อะ
ว่าสิว่าเก็บให้อยู่แล้วสิว่าขอบใจเด้อแล้วแล้วเปล่าออกแล้วประตู
แล้วยังสิมาเก็บหลังอยู่กันดิ
เก็บช้าง
ขอบใจเด้ อยากเก็บอยู่เนาะเอาเมื่อใส่ปิดปากใส่ถ่านมาเฮ็ดถ่าน
เอาน้ำ เฮ้ยใหญ่ท่านเดียว
เออขอบใจขอบใจ
อ้าวยาด้วยค่ะ
เออคนมีเด็กคนมีอย่างไง
ไอ้ท่านนี่ยังข้าวในเตาของก็
ทานเด็กเผาทาน
แล้วเอาถ่านมาเปลี่ยนนะติ
บอกแล้วเขาว่าชักเครื่องแล้วก็ไปเก็บถ่านใส่กระสอบเด้อว่ะ
ว่าชื่อได้
เอาชื่อดิ
เอาบ่ได้ว่า
เอาคือ
อย่าเฮ็ดเด้อดิ
คือเด้
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดเด้อมาสิเฮ็
อย่าเฮ็ดเด้อ
อย่าเก็บขายบ่เอาจะขายก็ขายเลยว่ะขายก็จกเงินให้เราดอกว่ะ
ดติบ่ <laughs>
ว่าในนั้นแหละก็แค่ว่าชื่อว่าชื่อ
เอ้ย อย่างนิ้วมาแล้วพี่น้องเอ้ย
เนี่ย
มานะแม่กินบักมู
มาใกล้เลยเนาะ <laughs>
ซื้อมาให้บ่ ขอบใจเด้
อ หายตุ้ย
ไป
เอ้า
ก็อยากอยู่เลย
นิวเพิ่นพี่น้องซื้อข้าวเปียกมาให้แม่ตุ้ยติ
ไป
เมื่อแล้วบ่
กำลังมอแล้ว เอาเด็กเข้าชวนมันจะไปนี่มันเรียกเด้
ไปนั่งเจอเขาเอาเขียงปะไว้อยู่หน้า โอ้ย มันบ่ได้แม่นแนวดีเด้อนี่ว่า บ่ได้เห็นไปจังมาเด้อ เขาสิว่ามานั่งซอยกินอยู่กับบ่อนบ่ได้ดีเด้อ แม่นแท้
แล้วไปบ่
ยังนิวนี่มาพี่เลยบ่
โอ้ ก็โจมนี้เด้
เออ เพิ่นขึ้นมาพี้แล้ว กินข้าวกินน้ำนี่แล้ว กินนี่ก็ได้
แล้วบัดเนาะ ข้าวก็สองถ้วย
หวานอยู่
แกงก็ซะบ่ได้มี
มึงก็พี่อะไรสิ
กองบุญแน่บักหลายๆ กองติ ต้องสิได้กินเลย
เออ สองสามคนรวดเดียววะ
เออ แม่ว่า
เฮ็ดบุญพี่น้องเนาะ
มาให้กองบุญเพิ่นน่ะติ
เฮ็ดนำกันสามคน กองบุญห้าหกกอง
คนที่ออกเงินน่ะ
เอ้า เอาที่ให้ โอ้ ลูกหละ
แต่คนที่อยู่น่ะเป็นคนที่แบบอยู่บ้านเฮาแหละประหยัดนะ แต่คนที่ซุมสิออกเงินออกหยังแน่เป็นคนที่อยู่ตาย เออ เปิดน้ำเบิด
แต่ว่าชิมว่าหมูหวานเด้อ คันบ่หวานบ่เอาเงินดอก
โดย
สบายดี
โดย สบายดี
สบายดีพี่น้อง
ว่าไป
ชวนน้ำ
เฮ้ย เขาได้
สบายดีไผ
สบายดีนำเฮานี่แหล้ว บ่เห็นบ่เดี๋ยวนี้เนาะ แล้วมัวแต่เว้าเรื่องเด็กๆ
อารมณ์บ่ดีอยากดีไป
ใช่แหละ
ว่าเราอีก
ปิดกล้องก็เด้อซะเด้อ ปิดกล้องก็เด้อ ไผอารมณ์บ่ดีแท้
กินข้าวก็อิ่มเลย ที่อารมณ์บ่ดี
อารมณ์บ่ดีว่านี่ก็ห้องปวกอยู่นะ โอ้ย กินนมไป ไป ไป
เอาเลย
ไป ไปลูกไป แม่ไปส่งนมให้ไป ไป ไปใส่พี่น้องเลย ไปหาส่งนมส่งนี่ให้ลูกเต้าก่อน โอ้ย ห้องกวกอยู่นี่ ไป ไป สบายดีป้าลุงเด้อ จะได้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ย
ว่าว่าเด็กน้ำตาล
น้ำปลาเสียว่าน้ำปลาน้ำตาล
ไป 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 ลาเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีเด้อ เบิดสุขุสุคน โดย โดย ว้าย ห้องหยังเดี๋ยวนี้ ฮะ ห้องหยังเดี๋ยวนี้ ฮะ